สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Healthy Beauty สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเคยติดโควิดมาแล้วนะคะ ตอนช่วงมกราคมที่ผ่านมา ตอนนั้นอาการก็จะมีแค่ไออย่างเดียวนะคะ ไอแบบน่ารำคาญ ไอแห้งๆนะคะ อาการอื่นๆไม่มีไข้ไม่มีปวดหัวตัวร้อนอะไรไม่มีนะคะ ก็กักตัวนะคะ กักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ พอเรากลับไปทำงานก็ที่ทำงานก็มีการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเราทำงานที่บ้านพักคนชรานะ เพราะฉะนั้นเขาที่เบลเยียมเนี่ยเขาจะให้บ้านพักคนชราก่อนนะคะ เป็นลำดับต้นๆที่ได้รับวัคซีนนะ ก็ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เออ ฉันได้รับวัคซีนก่อนคนอื่นนะคะ ก็ก็โอเคนะ ก็ได้รับวัคซีนไปนะคะ เข็มแรกวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ นั่นคือเข็มแรกที่เราฉีดไปนะ ก็ วัคซีนที่เราฉีดเป็นของ Pfizer นะคะ บริษัทที่ นิวยอร์กนะคะ อเมริกา เป็นบริษัทเกี่ยวกับตัวยาการคิดค้นตัวยาต่างๆนะคะ เป็นบริษัทที่แบบว่ามีความน่าเชื่อถือแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะหลังจากที่เราฉีดเข็มแรกไปนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันปวดมาก <laughs> ปวดตุ๊บๆนะคะ ปวดแบบน่ารำคาญนะ คือเป็นการฉีดวัคซีนทั่วไปนั่นแหละนะคะ ก็อาจจะมีการปวดหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือว่าตอนเย็นๆน่ะ คือเราฉีดวัคซีนไปตอนเที่ยงๆนะคะ ตอนบ่ายๆ ก็คือตอนเย็นตอนจะเข้านอนเนี่ย สองสามทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มปวดแล้ว แต่เราก็ไม่ได้กินยาพาราหรือว่าไม่ได้กินยาแก้ปวดอะไร แต่ว่าเพื่อนที่ทำงานบางคนเขาก็แบบเป็นหนักนะ ปวดแล้วก็มีไข้มีตัวร้อนนะ คือเพื่อนแบบว่าบางคนแล้วแต่แล้วแต่ภูมิต้านทานของเราด้วยนะคะ แล้วแต่ความแข็งแรงของเอ่อร่างกายของเรา แล้วก็เข็มที่สองนะคะ เข็มที่สองจะห่างจากเข็มแรก ยี่สิบเอ็ด วัน คือหลังจากที่เราฉีดไปแล้ววันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ วันที่สองก็เข็มที่สองก็วันที่ แปด มีนาที่ผ่านมานี่เองค่ะ ไม่นานเท่าไหร่เนาะ ก็เข็มที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ปวดตุ๊บๆเหมือนเดิม คือเข็มที่สองเนี่ยเราต้องกินยา ต้องกินยาพารานะคะ ยาแก้ปวด เพราะว่ามันมันน่ารำคาญอ่ะ เจ้าตัววัคซีนตัวนี้นะคะ เขาจะฉีดตรงตรงแขนหัวแขนตรงนี้นะคะ หัวไหล่ตรงนี้ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแขนนะคะ เราจะฉีดเข้าข้างซ้าย เพราะว่าเราเป็นคนถนัดขวา เพราะฉะนั้นก็จะฉีดเข้าข้างซ้ายตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเข็มที่สองก็กินยาแก้ปวดไปนะ <laughs> หลังจากนั้นก็วันต่อมานะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรแล้วนะ ก็จะมีปวดตุ๊บๆนิดนึงนะคะ ปวดเบาๆ แล้วก็คัน คันนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วก็จะมีการปวดนะคะ แล้วก็รู้สึกคันตรงที่ฉีดนะคะ แค่นั้น วัคซีน Pfizer ตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคนที่ ฉีดวัคซีนตัวนี้คือโอกาสที่จะติดโควิด สิบเก้า นั้นน้อยมากนะ เพราะฉะนั้นนะคะการฉีดวัคซีนของ Pfizer ตัวนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบการันตีว่าเราได้ฉีดวัคซีนไปแล้วมันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ คือในกระเป๋าตังค์นี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือใบการันตีนะคะว่าเราได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว อันนี้นะคะคือใบฉีดวัคซีน ในใบนี้นะคะก็จะมีหัวข้อต้นเลยนะคะก็คือ You have net de eerste dosis gekregen van het Comirnaty covid สิบเก้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Vaccin นะคะ คือมันเป็นภาษาเบลเยียมนะคะ มันก็จะอาจจะอ่านยากนิดนึงเนาะ ก็จะมีนะคะ โควิด สิบเก้า นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีชื่อของเรานะคะ ชื่อของเราก็ภควดีพ่อชมพูเนาะ แล้วก็มีวันที่ฉีดเข็มแรกนะคะ เราฉีดเข็มแรกไปวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ แล้วก็เข็มที่สองวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็จะมีเลข lot number นะคะ lot number ในการฉีดเข็มว่าเข็มที่เขาเรียกอะไรอะเบอร์ของตัวตัวเข็มฉีดยานะคะ เบอร์ของวัคซีนนะ เบอร์อะไรนะอ่ะก็จะมีอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นใบการันตีที่เราสามารถกลับไปเมืองไทย โดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะ คือเราสามารถยื่นใบนี้นะ แล้วก็เอ่อก็กลับไปบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องกักตัวที่โรงแรมหรือว่าที่ไหนๆนะ ตัวนี้คือเป็นใบผ่านที่ดีมากนะคะ แล้วก็ที่สนามบินที่เบลเยียม หรือว่าที่สนามบินที่เมืองไทยนะ ก็ยื่นตัวนี้นะคะ ก็จะเข้าประเทศได้สบายๆ เก็บใส่กระเป๋าตั้งไว้ก่อนนะคะ กลัวหายนะ เพราะว่ามันสำคัญมากนะคะ เจ้าใบนี้ วัคซีนตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ คือเหมาะสำหรับผู้ใหญ่แหละ เหมาะเหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ใครๆก็ฉีดได้ แต่ว่าที่เบลเยียมนะคะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับวัคซีนของ Pfizer นะ ก็จะมีบุคคลอื่นๆนะคะที่ที่มีอาการเสี่ยงต่อการติดโควิดน้อยเนี่ยเขาก็จะได้รับวัคซีนตัวอื่นที่แบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรที่มีประสิทธิภาพน้อยลง เนื่องจากว่าบริษัท Pfizer วัคซีนของ Pfizer เนี่ยคือมันยังไม่เพียงพอนะคะ คือเขาผลิตยังไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นก็คนที่ต้องการจะฉีดวัคซีนของ Pfizer ก็คือไม่ได้ทุกคนนะ อาจจะเป็นเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะที่ได้ อย่างเช่นบ้านพักคนชราหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้ฉีดของ Pfizer นะคะ ผู้ที่นะคะไม่เหมาะแก่การฉีดวัคซีน Pfizer นะคะ นั่นก็คือผู้ที่มีอาการแพ้ หรือว่าผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แพ้ต่างๆ แพ้ทั้งที่แบบว่าอาการรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรงนะคะ ไม่แนะนำให้ฉีด เพราะว่ามันอาจจะมีอาการข้างเคียงได้นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีอาการแพ้โพลีเอทิลีนไกลคอลนะคะ หรือว่า พี อี จี และก็โพลีเซอร์เบตนะคะ ซึ่งมันเป็นสารชนิดหนึ่งที่เขาใช้ในเครื่องสำอางแล้วก็ยาบางชนิด คือคนที่แพ้สองอย่างนี้คือไม่แนะนำให้ฉีดนะคะ เพราะว่ามันจะมีอาการข้างเคียง วัคซีนโควิดไฟเซอร์ปลอดภัยไหม คือเขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นวัคซีนที่ใช้เวลาคิดค้นที่แบบว่าเป็นระยะเวลาสั้นนะคะ แต่ก็ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า นั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือว่าเป็นการป้องกันโควิดที่อยู่ในระดับสูง แต่ก็มีการตรวจสอบนะคะ แล้วก็มีการทดลองขนาดใหญ่นะ คือไม่มีนะคะ ยังไม่มีการค้นพบว่ามีผู้ที่มีแพ้แล้วก็มีอาการรุนแรง ผู้ที่มีผลข้างเคียงรุนแรงอ่ะ คือเขาบอกว่าเขายังยังไม่มีนะคะ ยังไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเชื่อถือได้ว่าวัคซีนของ Pfizer เนี่ย คือมันปลอดภัยนะคะ มันไม่มีอาการข้างเคียงที่ร้ายแรงนะคะ คืออ่ะก็สามารถฉีดได้ปลอดภัยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ องค์การอาหารและยาที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเฝ้าคอยติดตามผลข้างเคียงหลังจากที่การฉีดวัคซีนนะคะของ Pfizer หรือว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลข้างเคียงนะคะ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนของ Pfizer ไปแล้วนะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าวัคซีนของ Pfizer นั้นมันป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงมันก็น่าจะมีนิดนึงนะนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง ก็นะคะผลข้างเคียงตัวนี้คือมันแล้วแต่บุคคลด้วยนะ มันแล้วแต่ร่างกายของเราแล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนว่ามันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขนาดไหนนะคะ ก็ผลข้างเคียงนะคะ โดยปกติของคนทั่วไปที่จะมีนั่นก็คือมีอาการไข้นะคะ หนาวสั่น แล้วก็มีอาการปวดหัวปวดศีรษะนะคะ ปวดกล้ามเนื้อ มีอาการอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็มีอาการปวดบวม แล้วก็คันบริเวณที่ฉีด เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเราได้ยินมาว่าอาจจะมีบางคนนะไม่อยากฉีดกลัวเจ็บกลัวผลข้างเคียงว่าเฮ้ยต่อไปกลัวว่าอาจจะไม่มีลูกอาจจะอะไรต่างๆนานานะคะ เยอะแยะมากมายนะ แต่เราว่าคือมันปลอดภัยนะ มันไม่มีอะไรที่แบบว่ารุนแรงหรือว่าน่ากลัวอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำติชมหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างล่างนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ